แม้สถานการณ์โควิด-19 จะกลับมาระบาดในรอบที่ 3 แต่ชาว U2T ยังคงเดินหน้าทำภารกิจสู้ภัยโควิดในชุมชน โควิดวีค ภารกิจท้าทายของชาว U2T ร่วมมือกัน โดยมีที่ปรึกษาและผู้ปฏิบัติงานประจำตำบลหนองโสน อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ ดังต่อไปนี้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อัครพล เนื้อไม้หอม อาจารย์ที่ปรึกษา 1. ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภกิจภูวงศ์ 2. อาจารย์ชมพูอิสริยาวัฒน์ 3. อาจารย์สมยงโสมอินทร์ 4. อาจารย์ภูริสาวัชเรนวงศ์บัณฑิต นักศึกษา ประชาชน ทีมตำบลจัดกิจกรรมเชิงรุกในพื้นที่ ลุกคลีนพื้นที่ เคลียร์เชื้อร้าย สร้างความปลอดภัยในชุมชน step ที่ 1 clean พื้นที่ เคลียร์เชื้อร้าย กำจัดเชื้อ ขจัดภัยโควิด มีการลงพื้นที่ทำความสะอาด อาคาร ห้องประชุม ห้องน้ำ หน้าโรงเรียนบ้านโคกตะโก ตำบลหนองโสน step ที่ 2 สร้าง safe zone เขตปลอดภัย ห่างไกลโควิด มีการติดป้ายความปลอดภัยในเขตชุมชน ตำบลหนองโสน step ที่ 3 จัดหาเครื่องมือให้พอและพร้อมกับสถานการณ์โควิด-19 มีการเตรียมแมสและจัดทำแอลกอฮอล์เพื่อแจกแก่ชุมชน ทีมตำบลหนองโสนจัดกิจกรรมเชิงรับมือ รวมพลังวัคซีน หยุดเชื้อเพื่อชาติ ลดการระบาดโควิด
สวัสดีค่ะ ชาว U2T ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะ ร่วมฉีดวัคซีนกันเยอะๆ เพราะว่าวัคซีนที่รัฐบาลได้มานี้เป็นวัคซีนที่มีคุณภาพนะคะ ผ่านการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขว่าปลอดภัยนะคะ ซึ่งมีคนฉีดมาแล้วหลายล้านคน การฉีดวัคซีนในครั้งนี้เป็นการเร่งภูมิคุ้มกันหมู่ ฉะนั้นเข็มฉีดยานะคะ เป็นไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดนะคะ ขอให้ทุกคนร่วมฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะคะ
ฉีดวัคซีนกันเยอะนะครับ
ฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะครับ